โดยททท.ค่ะเขาได้จัดงานอย่างยิ่งใหญ่กับคาราวานตามรอยตำนาน 17 จังหวัดภาคเหนือ นำขบวนผู้ประกอบการสื่อมวลชนจีนไทย เปิดประสบการณ์ท่องเที่ยวภาคเหนือทางรถยนต์ค่ะ ที่ห้องศรีหราชบอลรูม โรงแรมศรีหราชจังหวัดอุตรดิตถ์ค่ะ นายสิริวัฒน์บุปผาเจริญ ผู้ว่าราชการจังหวัดอุตรดิตถ์ได้มีการเลี้ยงต้อนรับคณะคาราวานรถยนต์ท่องเที่ยว ตามรอยตำนาน 17 จังหวัดภาคเหนือ เนื่องในโอกาสครบรอบ 50 ปี แห่งความสัมพันธ์ทางการทูตระหว่างประเทศไทย และสาธารณรัฐประชาชนจีนค่ะ โดยคณะก็ประกอบไปด้วยคณะท่องเที่ยวจากประเทศจีน ผู้ประกอบการการท่องเที่ยวไทย และสื่อมวลชนจากภาคเหนือ 17 จังหวัดค่ะ โดยมีททท.ศูนย์ประสานงานการท่องเที่ยวจังหวัดอุตรดิตถ์ ผู้แทนภาคส่วนราชการ ภาคเอกชน และผู้ประกอบการภาคธุรกิจท่องเที่ยวในพื้นที่ร่วมให้การต้อนรับด้วยค่ะ ทั้งนี้ค่ะ ผู้ว่าราชการจังหวัดอุตรดิตถ์ก็ได้กล่าวว่า รู้สึกยินดีที่ได้ต้อนรับนักท่องเที่ยวคาราวานตามรอยตำนาน 17 จังหวัดภาคเหนือ ซึ่งเข้าพื้นที่จังหวัดอุตรดิตถ์เมื่อวันที่ 17 และเมื่อวันที่ 17 ที่ผ่านมาแล้วก็วันที่ 18 นี้ค่ะ ซึ่งก็จะนำเสนอเส้นทางตำนานเมืองลับแล พร้อมชูจุดแข็งเมืองมหัศจรรย์ผลไม้ ผ่านการท่องเที่ยวเชิงประสบการณ์ ด้วยเรื่องราว must taste ทุเรียนหลงลับแลหลินลับแลผลไม้ GI มูลค่าสูงให้กับจังหวัดอุตรดิตถ์ค่ะ กลายเป็นหมุดหมายการท่องเที่ยวเชิงอาหาร ที่จูงใจการเดินทางของนักท่องเที่ยว เข้าพื้นที่ได้อย่างคับคั่งและต่อเนื่องค่ะ โดยเฉพาะในช่วง Green Season นี้เป็นฤดูกาลผลไม้ทุเรียนในช่วงเดือนพฤษภาคมถึงสิงหาคมนี้ค่ะ
สำหรับกิจกรรมนี้ครับคาราวานตามรอยตำนาน 17 จังหวัดภาคเหนือนะครับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนำโดยนายสมชายชมพูน้อยผู้อำนวยการภูมิภาคภาคเหนือและนายชูวิทย์สิริเวชกุลผู้อำนวยการภูมิภาคเอเชียตะวันออกร่วมกับหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนและสื่อมวลชนครับมีการจัดกิจกรรมคาราวานตามรอยตำนาน 17 จังหวัดภาคเหนือระหว่างวันที่ 10 ถึง 26 มิถุนายน 2568 เพื่อส่งเสริมและประชาสัมพันธ์ศักยภาพการท่องเที่ยวภาคเหนือของประเทศไทยและส่งเสริมให้เกิดการกระจายตัวการเดินทางท่องเที่ยวจากเมืองหลักสู่เมืองน่าเที่ยวผ่านการท่องเที่ยวในรูปแบบการขับรถซึ่งก็กำลังได้รับความนิยมเพิ่มขึ้นในหมู่นักท่องเที่ยวชาวจีนนะครับส่งเสริมความสัมพันธ์อันดีระหว่างประเทศไทยจีนลาวในด้านการท่องเที่ยวและวัฒนธรรมพร้อมทั้งกระตุ้นเศรษฐกิจและการกระจายรายได้สู่ชุมชนท้องถิ่นตลอดเส้นทางคาราวานซึ่งในครั้งนี้ครับคณะคาราวานเนี่ยมีจำนวน 150 คนนะครับพร้อมด้วยรถยนต์จำนวน 35 คันก็ได้เริ่มต้นเดินทางในวันที่ 10 มิถุนายน 2568 ตามเส้นทาง R3A นะครับเป็นการเชื่อมโยงจากสาธารณรัฐประชาชนจีนเมืองคุนหมิง 12 ปันนาสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวและประเทศไทยในพื้นที่ 17 จังหวัดภูมิภาคภาคเหนือครับ